หลังถึงดู แต่อยากกลัว
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะตึกเด็กบ่นี่นะน้องตอนนั้นน้องสลามาเกิดลูกนะ
อยู่ในนี้บอก
เด็กน่ะตึกเด็กน้อยอะ น้องเติ้ลน่ะอยู่ตึกนี้
อ่า
บัดนี้แม่น่ะอยู่ตึกข้างชั้นบนพี่น้องเอ้ย
โอ้
ห้องพิเศษนะ
อืมกัน
แต่ตึกเด็กเขาเจ้าแล้วแล้วเขาเจ้าย้ายไปพุ่นข้างหลังนี่พี่น้อง อันนี้มันก็สิเป็นตึกล่างแล้ว
เรากัน เออเลือดออกมาหมดเนาะ
ตะกี้เนี่ยเป็นตึกตึกเด็กน้อยตอนน้องเติ้ลเกิดน่ะ สิไปซื้อกับข้าวกับพี่น้องไปพานาดองไปซื้อกับข้าวก่อน
เป็นรอ
ไปรอ
เป็นรอแล้วบ่ได้มา
<coughs>
บ่ได้มาเจ็บตื้อรอ
ครั้งแรกบ่นาดองนี่กันนะ ของหมอสวรรณเขตครั้งแรกบ่
เออบ่ได้แบบสิได้อันมาจักเทื่อครั้งแรกนี่
ส่วนแม่น้องเท็นนะหลายรอบแล้วจนเบื่อแล้ว ขนาดตึกพิเศษนี่ <coughs> นี่แหละนะน้องตึกพิเศษนะ <coughs> มายางมาคิดคิดคิดไปไป
ไปไป ไปไปไปน้ำสวนไป
ตอนนี้น้องน้ำก็ นั่งรอผลตรวจเลือดพี่น้องเอ้ย รอผลตรวจเลือดเนาะ
เดือนลงก่อน
ก็สิมาซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ รอผลตรวจเลือด
มาว่าอะไรทีนี้
อืมเขาก็บ่ได้เอาผลไม้ออกมาเนาะ น้องน้ำกินยังได้น้องน้ำเนาะ
เออยังกิน เป็นหลอดยังขนาดนี้
อืม สิ้นหลอดนั่นแหละสิ้นหลอดหมู เอาตำยังไงลอง <coughs> ตำแตงบ่นะดอง
ตาม
หึ
ตามแตงกันนะ
เอาอันมักถั่วก็ได้โคกหนึ่ง
อืมตาม ตัวก็ได้ว่าตามแตง
กูไปเบิ่งเจ้านะเผื่อ
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยยังกระแพงเด้อพี่น้องเอ้ย อันยังกระแพงนะเด้อ เอานะดองมีมีปิ้งเขียดนะบ่นั่นน่ะ
เอาเขาเลยสิบพัน เขียน
อืม ปิ้งได้ก็ปิ้งเท่าไหร่มาเขียดนี่ ปิ้งเขียดปิ้ง ปิ้งละสามพัน
เออ
ปิ้งละสามพันนะดอง
อันตองอันนั้นได้ได้แต่สิรอดเพิ่นนะ กลางมือ
ตัวนี้สิบพันชิ้นงัวสองอ่ะ
เอาสองอันพอเนาะ
อืม
เอาแล้วลองไปค้างเนี่ยมันอุ่นๆ ว่าก็เพิ่งเพลงพี่น้องเอ้ยยายดองก็ ส
มึงก็มา เออ
อะลอง จ่ายเอาไปหาสิบ สิหลอดซองต่อของเรานะ
งัวบะหมู
หมู
เขา
อืมพี่น้องเอ้ย มีมาปิ้งเขียดปิ้ง <laughs> ปิ้งกบก็มี จะเป็นหน้าโรงพยาบาลเนาะ
จะมีบ่หาพันล่ะ
ตึกพิเศษเนาะ เฮาน่ะก็ตำแจ่วมากับปลาแดก ปิ้งเขียดหมู ดีนะตอนเขาอีแม่มาน่ะบ่มีปิ้งเขียดหมูนะมีแต่ปิ้งปลา
กินกบกัน
เออปิ้งกบก็มีเฮากินเนี่ยเอาไปห่อให้นะดองพอละ ไปห่อให้ สิ้นหลอดก็ตอกละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย นี่ก็น้ำ มีอยู่ว่าน้ำเฮา เอาตำถั่วเด้อของเฮาน่ะ โดยพอดีกิน โลมา น้ำใจวันศาสตร์ที่สองธันวามั่นยืนมื้ออื่น ตอนนี้น้องน้ำก็รอผลตรวจเลือดพี่น้องเอ้ยแบบว่า บ่แม่นว่ามาฮอดก็สิผ่าเลยก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยแบบอันนี้ก็ เพิ่นก็เข้าไปห้องตรวจครรภ์เนาะมดลูกก็ยังบ่เปิดว่าซั้นก็เลยรอ อยู่ห้องอันนี้ก่อน รอผลตรวจเลือด แม่นว่ามาฮอดปึ๊บสิผ่าปั๊บบ่แม่นนะพี่น้องเขาเจ้าก็ต้องตรวจเนาะความดอกความดันวัดหัวใจเด็ก ตอนนี้กำลังเอาเลือดไปตรวจก่อนกับพานายดองมาเลาะซื้อกับข้าวไปกินตอนเที่ยงเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์กำลังใจเด้อ ใครแม่สอนก็ไปกินข้าวข้างนอกก็เขาก็สิไปหาหมอตาบ่าวมีเพิ่นเจ็บตา
ขอบใจ ไปตักไปเลย ฮะลืมเห็นบ่ หามันมันน่ะเฮียน้ำทางเลยฮะ
แม่ใหญ่แข็งแรงขับรถอีก จั่งใดก็ขอให้แข็งแรงทั้งแม่และลูกเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจ รู้สึกว่าคนก็สิบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ยแบบว่า คนเจ็บก็บ่หลายเนาะ ถ้าหลายนะห้องพิเศษนี่ก็รถจอดนี่สิเต็มเลยแหละ ร้านประจำ เท่าไหร่น้ำเราไม่กินแล้วบ่นายดอง
น้ำนะมีอยู่เฮือน
ถ้ามีแล้วก็ไปซื้อปะ
มีอยู่เฮือนอยู่วัด
ปะย่างตำถั่ว เจ้าคือมีเขียดค่ะปิ้งขายเนาะ <laughs>
จากนี้ก็จะซื้อ
เนาะ
ของพวกอันนั้นนะ
น้ำคลองน้ำคลองได้สิพามาย่างเลาะ
เนาะคนแรงจะก่อนจะมาจอง
<laughs> ได้รู้ผลเลือดผลตรวจเลือดน้องน้ำก่อน ว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าเรามานี่เรามันมันบ่ได้เจ็บพี่น้อง เขาเจ้าก็เข้าไปกวดเบิ่งมดลูกปากมดลูกยังบ่ทันได้เปิดซ้ำแล้วก็ให้นอนรอ ฟังผลเลือด เนื้อแห้งน่ะก็พวงละซาวบาท สิบพันกีบ หนึ่งหมื่นกีบ ตำถั่วน่ะก็ สิบห้าพันเนาะ ตึกเด็กพี่น้องอันนี้ คันอีแม่สอนนะลงนะ <laughs> แล้วก็ตึก เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ลงแล้วเด้อลงแล้วเด้อ บ่ทันข้ามคืนแล้วลงแล้วเด้อนายดองเอ้ย <laughs> ข้อยกินอยู่ข้างนอกพี่แล้ววะ
เอาพี่ร้อย ออกมาที่พากันออกมานอก
มันอยู่ข้างใน
มันเปื่อนหอมกันแล้วก่อนจะเจ้าเจ้า
<laughs> เออมัน สาดเฮาแล้วบัดนี้ มื้อนี้ก็สิลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อมื้อแลบ่นอนเฮามื้อแลงกับเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีแล้วกินข้าวก่อน